สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูเด่นหน่วยบนเดินดีสามสูตรกันนะครับ ผมจะยังใช้สูตรทั้งสามสูตรเดิมนะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานี่ ทั้งสามสูตรนี้หลุดไปหนึ่งสูตรนะครับผ่านสองสูตรแต่ว่างวดนี้ผมเชื่อว่าสูตรที่หลุดไม่น่าจะหลุดซ้ำนะ เพราะฉะนั้นผม ใช้สูตรเดิมทั้งสามสูตรนะมีสูตรหลุด อยู่หนึ่งสูตรนะครับในจำนวนสามสูตรนี้นะครับ ก็ ผมจะยังใช้สูตรเดิมอยู่นะครับก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เรามาดูหน่วยบนเดินดีสามสูตรสูตรที่หนึ่งท่านผู้ชมนะ ร้อยบนคูณห้าบวกสิบบนบวกหน่วยบน ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกสามนะครับ สูตรนี้ล่าสุดหลุดนะท่านผู้ชมนะล่าสุดหลุดนะ สิบห้างวดหลุดไปหนึ่งงวดนะครับเรามาดูสถิติแล้วก็มาคำนวณผมจะยังใช้สูตรเดิมอยู่นะครับผมเชื่อว่า ไม่น่าจะหลุดซ้ำนะท่านผู้ชมนะไม่น่าจะหลุดซ้ำนะครับเขาจะกลับมาเดินต่อนะครับ สิบห้างวดหลุดไปหนึ่งงวดเพิ่งหลุดงวดล่าสุดนะครับสูตรนี้นะเป็นเด่นเจ็ดตัวนะครับเป็นเด่นเจ็ดตัวแล้วก็มั่นใจว่าไม่น่าจะหลุดซ้ำเพราะว่า จากเทียบกับหลายๆสูตรแล้วนี่ท่านผู้ชม ไปในทิศทางเดียวกันนะครับงวดที่สิบห้านะครับงวดล่าสุดผลรางวัลออก สามศูนย์เก้านะครับ เราให้เด่นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด ศูนย์นะครับ หลักหน่วยก็คือเก้านะครับไม่มีหลุด หลุดนะครับ หลุดเป็นงวดแรกท่านผู้ชมนี่ ก็ ผมเชื่อว่าไม่หลุดซ้ำผมก็เลยยังใช้สูตรนี้อยู่นะครับก็เรามาดูสูตรนะครับ ร้อยบนคูณห้าบวกสิบบนบวกหน่วยบน ร้อยบนก็คือสาม สาม ห้าสิบห้า บวกสิบบนบวกหน่วยบนสิบบนก็คือศูนย์ หน่วยบนก็คือเก้า ศูนย์บวกเก้าได้เก้าอันนี้ก็ได้ห้านะครับ ห้าบวกเก้าก็ได้สี่นะครับ เด่นตัวแรกนะ เด่นสี่นะครับตัวแรกสี่นะ สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามนะ หน่วยบนเดินดี สูตรที่หนึ่งเด่น สี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์สาม สี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์สามนะครับ มาดูสูตรที่สองกันท่านผู้ชมสูตรที่สองก็ เป็นสูตรเดิมนะครับสูตรนี้นี่ผ่านนะครับ งวดที่ผ่านมาถือว่าผ่านนะสูตรนี้นะใช้แสนคูณสาม บวกหมื่นบวกพัน ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสองนะครับผมใช้สถิติงวดที่ออกเก้าหกสองเป็นสถิติงวดแรก สูตรนี้สิบห้างวดยังไม่หลุดนะครับ สิบห้างวดยังไม่หลุดนะครับเรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณกันนะครับ เดินดีพอใช้ได้สูตรนี้ในระยะสิบกว่างวดนะท่านผู้ชมนะ นี่ก็เดินติดกันสามงวดเลยนะท่านผู้ชมตัวที่เจ็ดนะ นี่ก็ เดินติดกันเลยนะครับ งวดล่าสุดเป็นงวดที่สิบห้าผลรางวัลออกสาม ศูนย์เก้า เราให้เด่นที่ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า มาที่เก้าท่านผู้ชม มาที่เก้า ผ่านนะครับ เนี่ยมาตัวที่เจ็ดอีกแล้วท่านผู้ชมเนี่ยครับ เนี่ยครับ สามแล้วก็จากนั้นก็กลับมาเดินนี้ต่องวดมานี่ เรามาดูงวดนี้หนึ่งมิถุนากันนะครับสูตรนะครับ แสนคูณสามบวกหมื่นบวกพันนะครับแสนก็คือสอง สอง สามเป็นหก บวกหมื่นบวกพันหมื่นก็คือ ห้า พันก็คือหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งได้หก นี่ก็ได้หก หกบวกหกได้สองนะครับ เด่นตัวแรกเด่นสองนะ สองบวกสองได้สี่ สี่บวกทีละหนึ่งแต้มได้ห้า ได้หก ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่งนะครับ เด่นหน่วยบนสูตรที่สองนะครับเจ็ดตัวเด่นสอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สี่ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า หนึ่งนะครับก็ ขอให้เดินต่อนะครับท่านผู้ชมนะขอให้เดินต่อเป็นงวดที่สิบหกนะสิบห้างวดยังไม่หลุดนะครับสูตรนี้นะ เรามาดูสูตรที่สามกันท่านผู้ชมสูตรนี้ก็เป็นสูตรเดิมงวดที่ผ่านมาก็ผ่านนะครับสูตรนี้หลุดไปหนึ่งงวดนะยังไม่หลุดซ้ำนะครับงวดก่อนหน้าหลุดแต่พองวดล่าสุดนี้กลับมาเดินต่อแล้วนะครับ สูตรที่สามหน่วยบนนะครับเจ็ดตัวนะ สูตรนี้เป็นหกตัวท่านผู้ชมสูตรนี้เป็นเด่นหกตัวนะครับหน่วยบนหกตัวนะสูตร ร้อยสองบวกเก้าคงที่สูตรสั้นๆนะครับร้อยสองบวกเก้าคงที่ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่นะครับ เป็นเด่นหกตัวนะครับชมครับ ผมใช้งวดที่ออกเก้าหกสองเป็นสถิติงวดแรกนะ เรามาดูสถิติกันเลยแล้วค่อยมาคำนวณกันนะครับ เป็นเด่นหกตัวนะครับสำหรับหน่วยบนสูตรที่สามนะ ก็ถือว่าเดินดีใจได้สิบห้างวดหลุดไปหนึ่งงวดนะครับนี่ท่านผู้ชมเวลามาก็มาติดกันเลยเนี่ยตัวที่เจ็ดเลยตัวที่หกนะครับ เนี่ยงวดนี้หลุดนะงวดที่สิบสี่นี้หลุดนะครับ พอหลุดเรามาดูงวดนี้นะครับงวดที่สิบห้านะครับผลรางวัลออกสาม ศูนย์เก้า เราให้เด่นที่ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เก้า หลักหน่วยก็มาที่เก้าเนี่ยมาตัวสุดท้าย อีกแล้วนะก็ ถือว่าผ่านนะครับ ถือว่าผ่านนะ หลุดแล้วไม่หลุดซ้ำท่านผู้ชมหลุดแล้วไม่หลุดซ้ำเนี่ยครับเป็นตัวที่เจ็ด ตัวท้ายเลยท่านผู้ชมนะ เรามาดูงวดวันที่หนึ่งมิถุนากันสูตรร้อยสองบวกเก้าคงที่ ร้อยสองก็คือสองนะร้อยสองก็คือสองบวกเก้าคงที่ สองบวกเก้าก็ได้หนึ่งท่านผู้ชมนะ เด่นตัวแรกนะครับเด่นหนึ่งนะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง บวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสี่ได้ศูนย์ เด่นหน่วยบนสูตรที่สามนะครับเป็นเด่นหกตัวเด่นหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก ศูนย์นะ ท่านผู้ชมผมจะ หลักหน่วย สามสูตรนี้ผมจับชนให้เลยนะครับสามสูตรนี้นะ ก็ เดี๋ยวนะครับหาดินสอนิดนึงนะ ก็เรามาจับชนกันเลยนะท่านผู้ชมนะนี่ครับ สูตรนี้นะ สูตรที่หนึ่งนะครับเด่นสี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม สูตรที่สอง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า หนึ่งแล้วก็สูตร สุดท้ายนะครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก ศูนย์นะครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก ศูนย์นะ ท่านผู้ชมครับก็ จับชนกันเลยนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดผมใช้ดินสอเพราะว่ามันจะได้ลบได้นะครับสอง ศูนย์ ศูนย์ชนแค่สองสูตรนะครับ หนึ่งชนแค่สองสูตร สองชนแค่สองสูตร สาม ชนแค่สูตรเดียวนะครับสี่นะ สี่ชนหนึ่ง สอง สามนะครับ สี่นะครับสี่ ชนสี่นะครับห้า หนึ่ง สอง สาม ห้าก็ชน สามสูตรหกหนึ่งสองสาม หกก็ชนสามสูตรนะท่านผู้ชมนะ เจ็ด เจ็ดชนสองสูตร แปดแปดไม่มีเลยนะแปดไม่มีเลยนะ เก้าเก้าก็ชนสองสูตรเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะ เด่นหน่วยบน ชนสามสูตรชนกันที่สี่ห้าหก สี่ห้าหกนะท่านผู้ชมนะ ชนกันที่สี่ห้าหกนะสำหรับเด่นหน่วยบนชนสามสูตร ก็มันมีอีกสูตรหลักสูตรหนึ่งก็คือเด่นร้อยบนสิบบนหน่วยบนนะครับก็ เอาไปชนกับสูตรนั้นอีกสูตรหนึ่งก็เป็นสี่สูตรนะครับว่าจะเด่นตัวไหนแต่สำหรับเด่นหน่วยบนชนสามสูตรชนกันที่ สี่ห้าหกก็นำไปพิจารณาดูนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ เจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ